มันเป็นเรื่องขัดแย้งกันครับของบิ๊กโจ๊กเนี่ยนะครับเป็นเรื่องขัดแย้งกันมาจากไอ้บิ๊กโจ๊กไปทำคดีไง ไปทำคดี หนึ่งร้อยสี่สิบล้านที่ชลบุรีนะครับแล้วก็มีคดีที่ คดีกำนันนกด้วยนะครับแล้วก็คดีจับพวกตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับ เขาก็ มันก็มีคนโกรธแค้นครับสัตว์มีขนคนมีพวกหมามีนายนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับเขาพยายามจับผิด บิ๊กโจ๊กนะครับ ทุกอย่างทุกเรื่องนะครับก็ปรากฏว่า มันก็ไปไม่ถึงบิ๊กโจ๊กนะครับแต่ว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กเนี่ย นะครับเขามองว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปพัวพัน บัญชีม้านะครับบัญชีม้านะฮะก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาบิ๊กโจ๊กนะครับสาเหตุก็คือบิ๊กโจ๊กเนี่ยยังเหลืออายุราชการเนี่ยถึงเจ็ดปี นะครับ ถึงเจ็ดปีถ้าเกิด บิ๊กโจ๊กไปลื่นๆนะครับได้เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ย ทุกคนหมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่าที่รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเวลาเนี้ย เกษียณปีหกเก้ากันหมดครับ นะครับเกษียณปีหกเก้าหมดนะครับ ถ้ารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปัจจุบันเนี่ยเกษียณปีหกเก้าแล้วนะครับ บิ๊กโจ๊กยังเหลือเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ยังเหลืออีกตั้งห้าปีนะครับตั้งห้าปีนะครับ แต่ว่า ปีหกแปดเนี่ยสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยท่านสำราญนวลมาเนี่ย ท่านพลตำรวจโทสำราญนวลมาผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจะขึ้น เป็น รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแหละนะครับอันนี้ก็จะเป็น คู่แข่ง กับ ขึ้นมาใหม่อีกนะครับคู่แข่งขึ้นมาใหม่อีกนะครับ ท่านสำราญนี่ท่านเกษียณโน่นเลยครับเกษียณปี เจ็ดหกเลยนะครับ ท่านบิ๊กโจ๊กเกษียณปีเจ็ดสี่นะครับท่านสำราญเนี่ยเกษียณปีเจ็ดหกนะครับ โอ้ผมว่ามันทุกข์ครับ ผมถ้าไปบวชเนี่ย ใครเชิญให้ไปเป็นเจ้าวาดวัดเนี่ยผมย้ายวัดเลยนะครับ ภาระรับผิดชอบมันสูงครับ ภาระรับผิดชอบมันสูง เป็นพระลูกวัดเนี่ยสบายใจกว่านะครับเป็นพระลูกวัดสบายใจกว่าครับ เป็นเจ้าวาดเนี่ย ทุกข์ใจเหมือนเจ้าวาดวัดป่ารกฟ้าเนี่ย ศาลาไฟไหม้ก็ทุกข์ใจนะครับ พระจำพรรษาที่วัดนั้นไม่ทุกข์ใจแล้วครับแต่เจ้าวาดทุกข์ใจอยู่คนเดียวครับ นี่คือความทุกข์ของคนเป็นผู้นำหน่วยเป็นนายคนนะครับมาเนี่ยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมมาตอบคำถามที่ทุกท่านถามค้างเข้าไว้นะครับ ว่าทำไมเรื่องท่านโจ๊กเนี่ยไม่จบ ทั้งท่านที่ท่านนายกรัฐมนตรีเรียกท่านบิ๊กต่อ กับบิ๊กโจ๊กเนี่ย ไปประจำ สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับ ความเป็นตำรวจทั้งสองท่านนี้ยังยังมีอยู่นะครับ ท่านพลเอกต่อศักดิ์ก็ยังถือว่าเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่ นะครับ แล้วก็ท่านพลเอกสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กก็ถือยังเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอยู่นะครับ แต่หน้าที่และอำนาจ หน้าที่และอำนาจในการสืบสวนจับกุมปราบปรามสั่งการคดีต่างๆหมดไป หมดไปชั่วคราวก่อนนะครับหมดไปชั่วคราวก่อนนะครับ โดยท่านนายกเห็นว่ามันเป็นเรื่องขัดแย้งกันในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ท่านก็เลยเรียกทั้งคู่เนี่ย ไปประจำสำนักนายกก่อน แล้วก็ตั้งกรรมการกลางขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับมีท่าน นายฉัตรชัยพรหมเลิศ นะครับ หรือบิ๊กคิงอดีตปลัด กระทรวงมหาดไทยนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ย ท่านฉัตรชัยนี่ก็เป็นกตลด้วยท่านหนึ่งนะครับเป็นกตลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับให้ข้าราชการตำรวจทั่วประเทศเลือกตั้งเข้ามานะครับ แล้วก็อีกคนผมจำชื่อท่านไม่ได้นะครับแล้วก็จะมีท่านพลเอกวินัยทองสองเนี่ยเป็นกรรมการและเลขานุการ ท่านวินัยทองสองก็เป็นกตรที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยลงเลือกตั้งชุดเดียวกับผมเนี่ยแหละครับที่ผมลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยนะครับ แต่ผม แยกมาเป็นกรรมการพิจารณาเรื่องร้องเรียนตำรวจนะครับ ท่านนายกก็ไว้ใจทั้งสามท่านนี่นะครับ ให้เป็นกรรมการ สอบสวน ข้อเท็จจริงกรณีของบิ๊กเต่าบิ๊กโจ๊กนะครับ ทั้งคู่ก็แถลงข่าวร่วมกันนะครับ ทางท่านบิ๊กต่อท่านก็บอกว่า ไม่รู้จะหวงสำนวนไว้ทำไม นะครับ ให้ส่งไปปปชนะครับให้ส่งไปปปช บิ๊กโจ๊กเขาบอกว่า มาเริ่มต้น reset กันใหม่ ไอ้ลูกน้องของบิ๊กโจ๊กที่ไปฟ้องร้องทีมพนักงานสอบสวนหรือไปฟ้องร้องท่านบิ๊กต่อก็จะให้ถอนฟ้องทั้งหมด น่าเหตุการณ์กำลังจะดีแล้วครับ แต่ว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคำสั่งออกมาซะ ก่อนนะครับ ว่าให้ท่านสอนท่านเนี่ย ไปประจำ ที่สำนักนายกทำให้บิ๊กต่อเนี่ยขาดอำนาจในการสั่งการเข้าไปทันทีเลยครับ ถ้า ถ้าเกิดว่า นายกสั่งวันรุ่งขึ้นนะบิ๊กต่อก็จะมีอำนาจสั่งทีมพนักงานสอบสวนในวันนั้นได้ในฐานะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับว่า เรื่องนี้ ให้แจ้งข้อกล่าวหาท่านโจ๊กเพิ่มไปด้วยว่า เป็นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ คือ ตอนนี้ ทีมพนักงานสอบสวนเนี่ย เขาพิจารณาว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ย ยังไม่ได้ผิด ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ คนที่จะปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเนี่ยต้องดูหน้าที่และอำนาจก่อนนะครับว่ามีหรือเปล่าแล้วทำให้ได้ผลประโยชน์นั้นมา แต่เขาไปตั้งข้อกล่าวหาว่า กระทำความผิดฐานฟอกเงินร่วมกันฟอกเงินนะครับร่วมกันฟอกเงิน ตอนนี้ ถ้าเกิดว่าตั้งข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ แล้วเนี่ย มันจะทำให้พนักงานสอบสวนเนี่ยต้องส่งสำนวนไปให้กับทางปปช.ภายในสามสิบวันนะครับภายในสามสิบวัน ประเด็นข้อโต้แย้งมันอยู่ตรงนี้ไง นะครับ ทางบิ๊กโจ๊กเขาบอกว่ามูลเหตุมันเกี่ยวเนื่องกัน นะครับมูลเหตุมันเกี่ยวเนื่องกันต้องให้ส่งไปที่ปปช.เท่านั้น นะครับซึ่งเป็นคนกลางครับบิ๊กโจ๊กก็ไม่ไว้ใจพูดง่ายๆไม่ไว้ใจตำรวจทีมทำคดีทีมนี้นะครับ ทีมทำคดีทีมนี้ นะครับอยากให้ส่งเรื่องไปที่ปปช.หรือส่งเรื่องไปเนื่องจาก มูลมูล ฐานความผิด ฟอกเงินครั้งนี้ มันเกิน สามร้อยล้าน ซึ่งจะต้องส่งไปที่ ดี เอส ไอ ให้ทำการสอบสวนนะครับ แต่ทางพนักงานสอบสวน เขาก็ใช้ดุลพินิจนะครับว่า ไอ้เงินที่บิ๊กโจ๊กได้ไปเนี่ยมันยังไม่ถึงสองร้อย ไม่ถึงสามร้อยล้านก็เลยยังไม่ส่งนะครับ พอท่านนายกออกมานะครับ ออกมาออกคำสั่งให้ บิ๊กต่อเนี่ยไปอยู่สำนักนายกทำให้บิ๊กต่อเนี่ยขาดอำนาจที่จะสั่งการพนักงานสอบสวนนะครับ มันก็เลยเหตุการณ์อย่างนี้นะครับพอท่านต่ายบิ๊กต่ายมา รักษาราชการแทนเนี่ยนะครับรักษาการในตำแหน่งแทนเนี่ยนะครับ ท่านนายกก็บอกว่าเรื่องคดีความว่าไปตามกฎหมายนะครับว่าไปตามกฎหมายนะครับว่าไปตามกฎหมายว่าไปตามระเบียบนะครับ มันจะไปยอมความกันไม่ได้นะครับ ท่านสงสัยไหมว่าทำไมนายกตั้งบิ๊กต่ายเข้ามา รักษาการในตำแหน่งแทนหรือรักษาราชการแทนเนี่ยนะครับ บิ๊กต่ายไม่ได้มีเส้นอะไร นะครับไม่ได้มีเส้นอะไร วิเศษวิโสอะไรครับเนื่องจาก ท่านต่อศักดิ์เนี่ยเป็นผบตรท่านสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาวุโสอันดับหนึ่ง สองคนโดนไปช่วยสำนักนายกมันก็ต้องตั้งรองอาวุโสอันดับสองขึ้นรักษาราชการแทน เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ นะครับเป็นไปตามระเบียบของทางราชการครับมา ครับส่วน เดือนสิงหาที่จะถึงเนี่ย ใครจะได้เป็นผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติเนี่ยอยู่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการ แต่งตั้งตำรวจเนี่ยจะเสนอเข้าที่ประชุมไปครับ นะฮะจะเสนอเข้าที่ประชุมไป นะครับ เป็นเรื่องถ้าผมมองเป็นเรื่องของบุญวาสนาครับ เคยพูดมาแล้ว ทั้งสี่คนนะครับ บิ๊กต่อบิ๊กโจ๊กใครเจ็บสุดไม่มีใครเจ็บหรอกครับ เป็นข้าราชการเราเหมือนเบี้ยในกระดานนะครับเหมือนเบี้ยในกระดานผู้บังคับบัญชาจะสั่งย้ายไปไหนเนี่ย ก็เป็นอำนาจของผู้บังคับบัญชาครับ ท่านบิ๊กต่อท่านก็ปรงครับ นะครับเพิ่งเป็นผบตรได้หกเดือนนะครับท่านก็บอก อย่างน้อยท่านก็ได้เป็นผบตรเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับมาเนี่ย นะครับอีกหกเดือนท่านเกษียณนะครับแต่ผมคิดว่า บิ๊กต่อเกษียณแล้วผมประเมินสถานการณ์เอานะครับน่าจะ ยังต้องทำงานต่อนะครับแต่ในตำแหน่งอื่นอะไรนะครับซึ่งผมพูดไม่ได้นะครับเพิ่ง พูดไม่ได้นะครับแต่ผมผมมองผมมองว่า คงมีภารกิจ หน้าที่ต่อไปนะครับนะฮะ อ่าอย่างนี้ครับ ทำไมพนักงานสอบสวนจะต้องส่งหมายเรียกบิ๊กโจ๊กให้ได้ แล้วก็ทำไมบิ๊กโจ๊ก ไม่ยอมรับหมาย เนื่องจากประเทศไทยเนี่ย เป็นระบบกล่าวหา เป็นระบบกล่าวหานะครับ คือกล่าวหาว่าคุณกระทำความผิดตรงนั้นตรงนี้จะผิดไม่ผิดไม่รู้นะครับ พนักงานสอบสวนก็ จะแจ้งข้อกล่าวหาก่อนนะครับจะแจ้งข้อกล่าวหาก่อน คดียังไปถึงอัยการ อัยการจะต้องพิจารณานะครับถ่วงดุลความเห็นของตำรวจนะครับ แล้ว ยังต้องไปถึงชั้นศาล ศาลจะพิจารณาว่าผิดไม่ผิดนะครับศาลชั้นต้น ศาลอุทธรณ์ศาลฎีกา ยังมีขั้นตอนอีกเยอะเลย นะครับแต่ บิ๊กโจ๊กเองท่านมองว่าตัวท่านไม่ผิดเพราะมันไม่มีเส้นทางการเงินใดที่มาจากการพนันโอนเข้าท่านเลย มันมีโอนไปที่ลูกน้องท่านนะครับแล้วก็เกี่ยวพันโยงไปแต่พนักงานสอบสวนว่ามันโยงกันแล้วผิดแล้วนะครับ ผิดแล้ว ถ้าบิ๊กโจ๊ก ได้รับหมายเรียกบิ๊กโจ๊กก็ต้องเข้าไปให้การพบพนักงานสอบสวนนั้นท่านกับบิ๊กโจ๊กเนี่ย ยอมรับ ว่า ตัวเองถูกแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว พอถูกแจ้งข้อกล่าวหาคดีอาญาก็จะมีคนร้องต่อไปอีกว่าบิ๊กโจ๊กเนี่ยต้องหาคดีอาญา ต้องรายงานตัวต้องคดีอาญา มันก็จะเข้าหลักเกณฑ์ ตั้งกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง ถ้ากรรมการสืบสวนข้อเท็จจริง พิจารณาแล้วว่ามีมูล ก็ต้องตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัย บิ๊กโจ๊กก็โดยตัดสิทธิ์เลย ตัดสิทธิ์ ที่จะเป็นผบตร เพราะถือว่า โดนตั้งกรรมการสอบสวนทางวินัยนี่ มันสำคัญอยู่ตรงนี้ นะครับ มันสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ หลักเกณฑ์การตั้งผบตรเหรอครับหลักเกณฑ์การตั้งผบตรหนึ่งก็คือ มีชั้นยศพลตำรวจเอกนะครับแล้วก็เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือเทียบเท่าเทียบเท่าก็มีตำแหน่งเดียวครับคือจเรตำรวจนะครับ จเรตำรวจนะฮะเทียบเท่ากัน เดี๋ยวแดดมันส่องเข้ามาผมย้ายมุมนิดหนึ่งนะฮะคือจเรตำรวจนะครับก็มีสี่ท่านที่จะ แข่งขันกันนะครับอย่างที่เคยบอกนะครับมีท่านสุรเชษฐ์หักพาน ท่าน ท่าน กิติรัตน์พันเพชรท่านต่ายที่รักษาการอยู่นะครับแล้วก็ท่านไกรบุญสวดทรงท่านธนา ชูวงศ์นะครับ นะครับส่วนท่านอื่นเนี่ยเกษียณไปนะครับ เขาต้องพยายาม ส่งหมายให้บิ๊กโจ๊กครับส่งหมายครั้งแรกไม่มาก็ส่งหมายครั้งที่สองนะครับ นะครับ เพื่อจะแจ้งข้อกล่าวหาให้บิ๊กโจ๊ก และจะตั้งกรรมการครับตั้งกรรมการนะครับ ตอนนี้ ใครมาเป็นนะครับมันก็คือคู่แข่งของบิ๊กโจ๊กทางนั้นไง นะครับ บิ๊กต่ายเป็นรักษาการผบตรจะบิ๊กต่ายหรือหัวหน้าพนักงานสอบสวนคือท่านธนาก็เป็นคู่แข่งของบิ๊กโจ๊กทางนั้นนะครับ แล้วจะตั้งกรรมการก็ตั้งจะต้องตั้งจเรตำรวจแห่งชาติคือท่านไกรบุญ ไกรบุญสวดส่งบิ๊กโจ๊กก็มองว่าอ้าวก็มันคู่แข่งผมอะผมจะได้รับความเป็นธรรมอย่างไรอะนะครับเอาคู่แข่งผมมา เป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวนจะมาเป็นกรรมการสอบสวนผมนะครับบิ๊กโจ๊กเลยร้องขอให้เปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวนชุดนี้ซะ เพราะมันไม่ถูกกันมีเรื่องกินใจกันอยู่นะครับโอ้ยเรื่องยาวเป็นรามเกียรติ์เลยครับ นะฮะเรื่องยาวเป็นรามเกียรติ์ท่านพอเข้าใจยังครับ นะฮะ อาวุโสเขาไม่ได้เอาครับอาวุโสอันดับหนึ่งสองสามสี่ได้ทั้งนั้นนายกเขาจะเอาใครนะครับ เพราะพระราชบัญญัติตำรวจพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้าเนี่ย มันออกมานะครับเขาไม่ได้เอาอาวุโสครับนะฮะ ถ้าเอาอาวุโสมันก็จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแดดมันส่องเว้ย อ่ะย้ายมุมอยู่นั่นเนี่ย มันส่องเข้ามาพอดี เอา ย้ายกิจการกันอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวไปงดด้านนี้ด้านนี้ อ่ะ โอเค ร้านเรากว้างอยู่ นะครับ อ่ะ ย้ายมาตรงนี้แหละ นะครับ เอ้ยผมก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้แหละครับเพราะว่ากำลังทำงานกันดีๆเลยนะครับ บิ๊กโจ๊กงานออกเยอะครับบิ๊กโจ๊กงานออกเยอะนะฮะ กระดึงกระดังในการที่จะทำงานนะครับ ใคร เดือดร้อนก็มาร้องบิ๊กโจ๊กนะครับมา พอมีเรื่องทำให้งานสะดุดนะครับ งานสะดุดเลย นะครับ เมื่อก่อนใคร นั่นไปก็ ใคร พบการทุจริตก็จะแจ้งไปที่บิ๊กเต่านะครับ บิ๊กเต่า แล้วก็ ใครไม่รับความเป็นธรรมอะไรอย่างไงก็จะ มาร้องเรียนกับบิ๊กโจ๊กนะครับบิ๊กโจ๊กก็จะไปเลยนะครับไปทำงานเลยนะครับ ออกไปลุยงานนะบ้าโหมเลยนะครับ ผมก็คุยครับมาเนี่ยก็โทรศัพท์คุยทั้งบิ๊กเต่าบิ๊กโจ๊กแต่บิ๊กต่อผมไม่ได้โทรไปหาท่านนะครับ ไม่ได้โทรไปหาท่านนะครับ เพราะว่าเขาเป็นผบตรไปแล้วนะครับมาเนี่ย ดมพิมเสนนะครับอย่าคิดว่าติดไอ้ กาวนะฮะ ไม่โดนแล้วครับมาเนี่ย ไม่ใช่ <laughs> ครับ <laughs> ติดยาไม่ใช่ติดยาครับคนแก่ กินยาหอมบ้าง กินเนี่ยอะไรดมพิมเสนบ้าง ดมยาดมบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมมองนะครับว่า ถ้าเรื่องนี้นะครับ ถ้าเรื่องนี้ สมมุติว่า บิ๊กโจ๊กโดนข้อกล่าวหาโดนแจ้งข้อกล่าวหาจริงเนี่ย ถ้าจะตั้งกรรมการสอบสวน ข้อเท็จจริง นะครับ ท่านผบตรหรือรักษาการผบตร ต้องส่งเรื่องมาให้คณะกรรมการชุดผมเนี่ยดำเนินการ เพราะถือเป็นคนนอก นะครับผมมาจากการเลือกตั้งกันนะครับ ก็จะสอบ เรื่องนี้นะครับ จะได้ให้ความเป็นธรรมกับ ทุกฝ่าย นะครับ จะได้ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับ คือมันพี่น้อง ทะเลาะกันแล้วก็อ้างเหตุผลอ้างข้อกฎหมายอะไรกันไงนะครับ ใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะครับ ใช่ใครผิดก็ต้องว่าไปตามผิดไปช่วยเหลือกันไม่ได้ครับเพราะพยานหลักฐานมันหลักฐานการโอนเงินมันมีอยู่ชัดเจนไงนะครับก็ต้องพิจารณากันใครผิดว่าไปตามผิดนะครับ ไปคุยเรื่องอื่นดีกว่านะครับเรื่องตำรวจทะเลาะกันเนี่ย คนร้ายดีใจ คนร้ายดีใจ ชาวบ้านได้อะไรขึ้นมานะครับ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยนะครับมา ผมรู้จักทุกฝ่ายฮะรู้จักทุกฝ่ายนะครับมา ท่านยาววิรศักดิ์มีนวนิช ก็รู้จักครับ รู้จักกันครับ ครูปรีชาใกล้ๆบ้านผมเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ห่างไปสักห้าร้อยเมตรมั้งครับเนี่ย นะครับ ห่างไปห้าร้อยเมตรนะฮะ เรื่องคดีกำนันนกไม่เงียบหรอครับอยู่ในขั้นตอน อัยการสั่งฟ้องไปเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของศาลท่านนะครับ นะครับ อ๋อบ่อนการพนันรายใหญ่ที่ นนทบุรีใช่ไหมครับคือท่านรักษาการท่านกิติรัตน์ พานเพชรสั่งย้าย ผู้การเลยนะครับ สั่งย้ายผู้การเลย นะครับสั่งย้ายผู้การ ตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ สั่งย้ายไปประจำสปก.ประจำสปก.นะครับเพราะว่ามันขนาดใหญ่มากนะปกติไปจับบ่อนที่บางใหญ่ก็จะลงโทษห้าเสือที่โรงพักนั้นนะครับ ลงโทษห้าเสือที่โรงพักนั้นคือผู้กำกับรองผู้กำกับปรองผู้กำกับสสวปสวัสดิ์สืบเขาเรียกห้าเสือชั้นโรงพัก แต่นี่ผู้บังคับบัญชาคงมองว่า ทางผู้บังคับการเนี่ยปล่อยปละละเลยนะฮะปล่อยปละละเลยมันถึงมีบ่อนขนาดใหญ่ขนาดนี้ได้นะครับ ท่านก็เลย เอาผู้การมานะครับ แล้วก็ตั้งกรรมการ สืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ เดี๋ยวนะฮะ สวมเสื้อยี่ห้อผมเนี่ยเขาซื้อมาให้เนี่ย <laughs> ไม่รู้จริงว่ะยี่ห้ออะไร มันมีตัวอะไร ศูนย์สองตัว <laughs> ไอ้ข้างหลังผมก็ดันเลาะออกไปซะแล้วมันขามันคันหลังนะผมก็เอามีดเลาะไปแล้วนะครับแต่กระเป๋าเนี่ยมันมีศูนย์สองตัว ไม่รู้ยี่ห้ออะไรนะครับเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ เขาซื้อให้นะครับมา ก็ผมจะมีแต่เสื้อแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะฮะผมดูแป๊บนะ มีครับชุดสีกากีตำรวจก็มีแขนสั้นนะฮะมีทั้งแขนสั้นแขนยาวครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเขาเรียกชุดสีกากีคอพับ แขนสั้นใส่ทำงานได้นะครับแล้วก็มีแขนยาวนะครับแต่ส่วนใหญ่ตำรวจจะไม่มีใครตัดแขนสั้นกันครับ เขาจะใช้แขนยาวกันเพราะว่า เวลาประชุมหรือว่าอะไรอย่างไงเนี่ยก็จะใช้แขนยาวกันนะครับ เราก็เลยจะชินตากับ แขนยาว เพราะว่าแขนสั้นเนี่ย ท่านอย่าไปใช้แขนสั้นนะครับ และตากแดดเนี่ยมันจะทำให้ผิวเสียครับ ผิวเนี่ยมันจะเป็นกระฮะ จะเป็นกระ ถ้าท่านดูผมเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าชุดเครื่องแบบผมชอบใส่แขนยาวและพับแขนอย่างนี้ฮะ แต่ถ้าแขนที่มันไม่โดนแดดเนี่ยมันจะขาวอย่างเงี้ยฮะ มันจะขาวอย่างเงี้ยขาว แต่ถ้าโดนแดดนี่จะเป็นกระเป็นไหม้หมดเลยครับมา ใครที่ยังเด็กๆอยู่นะครับถ้าแก่ๆอย่างผมก็ปล่อยมันเถอะเดี๋ยวก็ตายแล้วนะครับ ถ้ายังเด็กๆเนี่ยพยายามใส่แขนยาวไว้อย่าให้โดนแดดมากแดดบ้านเรามันแรง นะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับโชคดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่ ให้ของขวัญมานะครับ สงกรานต์ไม่ได้ไปไหนครับก็คงมาอยู่ที่สวนองุ่นเนี่ยครับ มา
อร่อย
รอยสักจะรับราชการใช่ไหมฮะเขาไม่ยกเลิกหรอกครับเพราะว่า มีตำหนิรอยสักเนี่ยมันจะทำให้ ท่านเนี่ย เวลาจะปลอมตัวไปสืบจับคนร้ายเนี่ยเขาจะตรวจสอบรอยสักได้หรือจะต้องไปเป็นสายลับ ในฝ่ายข้าศึกทั้งทหารนะฮะ เขาไม่เอาครับถ้ามีรอยสักนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ท่านไม่สบายใจท่านอย่าไปดูใครครับท่านดูเครดิตแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ส้ม
อย่าไปอย่าไปดูให้มันหงุดหงิดหัวใจเลยนะครับมา <laughs> ใช่เวิร์กพอยต์เขาทำ ละครครับละครชีวิตผมนะฮะเอาไปสร้างผมก็ไม่รู้เขาถ่ายทำไปถึงไหนนะฮะเห็นภาพโปสเตอร์มาแล้วนะครับมา อ่าคือ